โฉมหน้าสาวผู้มาแย่งซีนเจ้าสาวชุดฟู่ฟ่องสวยมาก วันนี้ 17 กคสำหรับพระเอกหนุ่มมาดหล่อเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศที่ได้ควงแขนแฟนสาวนอกวงการวิกกี้ พีมนยาเวชปริวัติเข้าสู่ประตูวิวาห์สุดชื่นมื่น โดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้สวมใส่ชุดสูทสีเทาสุดเนียบเข้ากับชุดของวิกกี้ที่เลือกเป็นชุดไทยสีขาวบริสุทธิ์พร้อมใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขจนล้นออกมาซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นของคู่บ่าวสาวป้ายแดงรวมไปถึงคนในครอบครัวญาติและเพื่อนๆที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีอีกทั้งยังมาเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้อย่างคับคั่ง ทั้งนี้พื้นที่ในงานนั้นถูกเนรมิตให้คล้ายกับสวนหลังบ้านตามที่เวียร์วิกกี้ต้องการเพราะอยากให้คนที่มาร่วมงานรู้สึกประทับใจอบอุ่นและสบายใจเหมือนได้มาพักผ่อน วันนี้ทีมงาน siamnews จะพาไปเปิดอีกชุดของเวียร์และวิกกี้กันค่ะซึ่งเป็นชุดที่ต้อนรับแขกฉลองงานสมรสนั่นเองบอกเลยอลังการมากชุดนี้ ขอบคุณภาพจากช่อง 7 งานนี้ต้องบอกเลยว่างานนี้มีคนแย่งซีนวิกกี้ซะแล้วจ้าไม่ใช่ใคร ขอบคุณภาพจากช่อง 7 ขอบคุณช่อง 7 V19 ร่วมแสดงความคิดเห็นกับสิ่งนี้